สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ กกต.ยังไม่ฟันธงทักษิณครอบงำหรือไม่ ปมศรีสุวรรณยื่นยุบพรรคเพื่อไทย จากกรณีศรีสุวรรณบุกร้องกกต.ยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ยุบพรรคเพื่อไทย กรณีถูกทักษิณครอบงำหรือไม่ ที่สำนักงานกกต.ศูนย์ราชการ นายศรีสุวรรณ จรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เดินทางมายื่นคำร้อง พร้อมพยานหลักฐานต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.กรณีที่ปรากฏเป็นการทั่วไปว่าดร.ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้เขียนจดหมายถึงคนเชียงใหม่ ผ่านโซเชียลมีเดีย ให้สนับสนุนผู้สมัครนายกอบจ.ท่านหนึ่ง ซึ่งสังกัดพรรคเพื่อไทยจนเกิดข้อขัดแย้งขึ้นกับนายจตุพร พรหมพันธุ์ ประธานนปช.ต่อมามีสมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายคน ลาออกจากพรรคไปหลายคน และหลังจากนั้น ดร.ทักษิณก็ทวิตเตอร์รัวๆ ออกมาตัดพ้อมากมาย เกี่ยวกับการวางรากฐานให้พรรคเพื่อไทยนั้น กรณีดังกล่าวอาจเป็นการเข้าข่ายฝ่าฝืนพรบ.พรรคการเมือง 2560 มาตรา 29 ที่บัญญัติว่าห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันใดเป็นการควบคุม ครอบงำ หรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง ในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระ ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อมนอกจากนั้นในมาตรา 28 ยังบัญญัติอีกว่าห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุม ครอบงำ หรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระ ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม การเขียนจดหมายถึงคนเชียงใหม่ให้สนับสนุนผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่และการทวิตเตอร์ว่าตนเองเป็นผู้ปูรากฐานให้กับพรรคไทยรักไทยจนมาถึงพรรคเพื่อไทยและการออกมาให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารพรรคเพื่อไทยหลายกรรมหลายวาระล้วนเป็นหลักฐานยืนยันถึงการมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นของพรรคเพื่อไทยและดร.ทักษิณ ชินวัตรซึ่งอาจมีผลต้องห้ามตามกฎหมายพรรคการเมืองดังกล่าวและอาจเป็นเหตุให้พรรคเพื่อไทยถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคและลงโทษได้ตามมาตรา 92 วงเล็บ 3 และมาตรา 108 แห่งพรบ.พรรคการเมือง 2560 20ด้วยเหตุดังกล่าว สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย จึงนำความพร้อมพยานหลักฐานมาร้องเรียนต่อกกต.เพื่อให้ดำเนินการไต่สวน สอบสวน เพื่อวินิจฉัยการกระทำของดร.ทักษิณ ชินวัตร และพรรคเพื่อไทยว่าเข้าข่ายการฝ่าฝืนกฎหมายดังกล่าวหรือไม่ หากวินิจฉัยว่าเป็นการฝ่าฝืน ก็เสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยสั่งลงโทษ หรือยุบพรรคเพื่อไทย ตามครรลองของกฎหมายต่อไปนายศรีสุวรรณกล่าวในที่สุด ล่าสุดกกต.ชี้ คนทั่วไปไม่ควรโพสต์ ชวนเลือกผู้สมัครอบจ.เหตุไม่ใช่ผู้ช่วยหาเสียง ยังไม่ฟันธงทักษิณครอบงำเพื่อไทยหรือไม่ อ้างมีหลายองค์ประกอบ ต้องพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ นายธวัชชัย เทอดเผ่าไทย กรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้สัมภาษณ์ยืนยันถึงความพร้อมในการจัดการเลือกตั้ง นายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรืออบจ.ว่า กกต.และทุกหน่วยงานมีความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งวันที่ 20 ธันวาคมนี้ ส่วนข้อห้ามในการเลือกตั้ง ทางกกต.ได้เน้นย้ำไม่ให้มีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งซึ่งทุกคนที่ทำงานในส่วนนี้จะรู้ว่าสิ่งใดที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นไม่แนะนำให้ทำและไม่ควรทำ เชื่อว่านักการเมืองทุกคนพยายามรักษาและปฏิบัติตามกฎหมาย ทั้งนี้การเลือกตั้งครั้งนี้อยากให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ กกต.ไม่อยากจะตั้งเป้าหมายว่าประชาชนควรมาใช้สิทธิ์เท่าไหร่ เพราะจะเป็นการบังคับ อยากให้ออกมาใช้สิทธิ์ด้วยความเต็มใจส่วนที่นายศรีสุวรรณ จรรยายื่นคำร้องขอให้ตรวจสอบพรรคเพื่อไทย กรณีนายทักษิณ ชินวัตรโพสต์เชียร์ให้เลือกผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่นั้น กกต.ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอน ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่ามีมูลหรือไม่ และตั้งคณะกรรมการสืบสวน หากมีผลอย่างไร ทางสำนักงานก็จะมีการแจ้งให้ทราบเมื่อถามว่าการกระทำของนายทักษิณเข้าข่ายครอบงำการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ นายธวัชชัยกล่าวว่ายังตีความไม่ได้ เพราะยังมีองค์ประกอบอีกหลายอย่างที่ต้องพิจารณา และคณะกรรมการสืบสวนก็ต้องดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงก่อนเมื่อถามย้ำว่าบุคคลทั่วไปสามารถโพสต์เชิญชวนให้เลือกผู้สมัครได้หรือไม่ นายธวัชชัยกล่าวว่ารักใครชอบใครก็น่าจะเก็บเอาไว้ ไม่ควรไปบอกให้เลือกคนนั้นคนนี้ เพราะไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงที่มีหน้าที่ชวนให้คนเลือกผู้สมัคร ถ้าเป็นประชาชนธรรมดาก็ไม่ควร เพราะไม่ได้มีหน้าที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการหาเสียง กรณีคุณทักษิณต้องขอดูในแง่ของกฎหมายก่อน เพราะหลายๆเรื่องเราไปดูแล้วก็นึกว่าผิดกฎหมาย แต่พอลงลึกๆแล้วมันไม่ใช่ หลายเรื่องที่เสนอมากกต.ทุกคนบอกว่าผิดแล้ว แต่เมื่อกกต.ตรวจสอบก็ไม่ได้เข้าองค์ประกอบ เมื่อไม่เข้าองค์ประกอบ แล้วไปตัดสินว่าผิดก็ไม่ได้ นายธวัชชัยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ